สวัสดีครับ ผมดร.วีรชิตวีระคุณที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมตามรอยบุญเป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมที่มีวัดวาอาราม ซึ่งนำมา เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้ พี่น้องชาวไทยทุกท่านเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติที่ดีงาม
ตามรอยบุญวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปที่วัดป่าดงมี่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศาลพระภูมิหลายต้องหากไม่หลาย ไม่ได้มาออกต้องหาต้องกันบริจาคคนสลึงเสียแต่กาแฟ นั่งลานอันนี้แล้ว อ๋อรางวัลยังไงให้ว่าได้ เฮ็ดลงขั้วมันแล้วปี44นั่นบวชเป็นพระ
ตอนนั้นคิดอยู่บ่ครับ
ตอนนั้นบ่นี่คือเพราะว่าบ่ทันมีแนวมีเหตุตอนมาอยู่ใหม่ๆกับบ่ทันเป็นเป็นบ้านเก่า
ครับ
ชื่อว่าบ้านบักมี่ ก็เลยได้มาอยู่แล้วว่าสิมาอยู่แบบภาวนาแต่อยู่ไปอยู่มาแล้วเห็นพวก สิ่งบ่ดีเขามาตัดไม้ตัดหยังก็เลยอยากรักษาป่านำเลยได้ตั้งชื่อว่าวัดป่าดงมี่มาอยู่นี่ก็14 ปี
14 ปี
มาปี50
พระอาจารย์เป็นจังใดมาจังใดจังใดมาบวช
แต่ก่อนนั่นก็เคยอยู่บ้านบกขี้ย่าง
โอ
เค้ยอยู่กับนี่ละบ้าน หน้าติดกันกับซ่านไส้ใบหอมเคยอยู่ ในหมอลำน้ำกัน
โอ้
อยู่น้ำคณะแดนดอกบัว
ก็แสดงว่าพระอาจารย์เนี่ยเคยเป็นศิลปินอยู่กับท่านชัยใบหอมมาก่อน
แม่นอยู่น้ำวงหมอลำน้ำกัน
ครับ
แต่อาตมาไปเป็นพวกคอนวอย เจริญพรญาติโยม คณะสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามตามรอยบุญธรรมะกับธรรมชาติในยุคโควิดช่วงวิกฤต ธรรมะกับธรรมชาติ คุ้มครองภูมิคุ้มกันของมนุษย์ จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเรามีธรรมะ มีจิตใจมีศีลมีธรรม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้ว่า ธรรมค้ำจุนโลก โรคนี่หมายความว่าทุกโรคที่เราเกิดมาแล้วทุกคนเราต้องมีโรคแต่ธรรมะถ้าคนไม่มีธรรมะก็ไม่มีภูมิคุ้มกันเหมือนกับเราไม่มีการกินยาอะไรทุกอย่างฉะนั้นธรรมนี้หล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์ของคนเรา ฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคที่ว่าโลกเขาเรียกว่าเป็นไวรัสชนิดหนึ่งขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่เป็นแต่เมืองไทยของเราในทุกประเทศเกิดขึ้น ฉะนั้นเราจะอยู่ได้ยังไง ทำกับธรรมชาติเราจะอยู่กันยังไงถึงจะอยู่มีความสุขความเจริญหรือทำให้เรามีภูมิคุ้มกันของมนุษย์ที่เราเกิดมาเราก็ต้องอาศัยศีลอาศัยธรรมค้ำจุนโลกไว้ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมได้มี สิ่งดีๆได้มาชมวัดป่าดงมี่บ้านท่าสำราญ อาตมาก็ขอเจริญพร
ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มีธรรมะอยู่ในหัวใจ ก็จะช่วยให้ มีความสุขและความสบายใจในสถานการณ์เช่นนี้ อาทิตย์หน้าตามรอยบุญจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนั้นโปรดติดตามครับ